สรุปผลการสำรวจแบบสอบถามภาวะเศรษฐกิจจังหวัดระยอง ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 ดัชนีรวมชี้วัดเศรษฐกิจจังหวัด ดัชนีความเชื่อมั่นเศรษฐกิจขยายตัวจากเดือนก่อน เป็นผลจากทุกภาคการผลิต สอดคล้องกับดัชนีความเชื่อมั่นภาคประชาชน ขยายตัวจากการจ้างงานและค่าจ้างแรงงานที่เพิ่มขึ้น ส่วนดัชนีราคาต้นทุนผู้ประกอบการปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อน จากราคาพลังงาน และต้นทุนการผลิตสินค้า สำหรับดัชนีความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจภาพรวมในอีก 6 เดือนข้างหน้า มีสัญญาณชะลอตัวลง เนื่องจากสภาพภูมิอากาศแปรปรวน สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา และมาตรการทางภาษีของสหรัฐอเมริกา ผลการสำรวจภาคเกษตร ผลผลิตสินค้าเกษตรโดยรวมมีปริมาณผลผลิตเพิ่มขึ้น ทำให้ราคาสินค้าเกษตรลดลง ด้านการจ้างงานและรายได้ค่าจ้างขยายตัว เนื่องจากความต้องการเก็บเกี่ยวผลผลิต สำหรับดัชนีแนวโน้มภาคเกษตรภาพรวมมีสัญญาณชะลอตัว เนื่องจากสภาพภูมิอากาศแปรปรวน และฤดูผลไม้ของจังหวัดระยองส่วนใหญ่หมดลงแล้ว ผลการสำรวจภาคอุตสาหกรรม ผลผลิตภาคอุตสาหกรรมและผลประกอบการอยู่ในระดับดี เนื่องจากมีการแจ้งประกอบกิจการเพิ่มขึ้น สอดคล้องกับด้านการจ้างงานขยายตัว จากการเพิ่มกำลังการผลิตและจ้างงานเพิ่มขึ้น สำหรับดัชนีแนวโน้มภาคอุตสาหกรรมภาพรวมมีสัญญาณชะลอตัว เนื่องจากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศ แต่แนวโน้มการจ้างงานและการลงทุนมีสัญญาณขยายตัว เนื่องจากมีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้ในภาคอุตสาหกรรม ผลการสำรวจภาคบริการ ผลประกอบการภาคบริการขยายตัวจากเดือนก่อน เนื่องจากจังหวัดระยองมีการจัดกิจกรรมและสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลาย และมีการจัดงานชมดอกไม้ไฮเดรนเยียและดอกไม้เมืองหนาวอื่นๆ ที่อาคารนิทัศน์พันธุ์พฤกษา สอดคล้องกับรายได้ค่าจ้างแรงงานหรือลูกจ้างที่ขยายตัวขึ้น เนื่องจากการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำที่ส่งผลกระทบต่อต้นทุนของผู้ประกอบการ สำหรับดัชนีแนวโน้มธุรกิจภาคบริการภาพรวมมีสัญญาณชะลอตัว เนื่องจากเข้าสู่ฤดูฝน สภาพภูมิอากาศแปรปรวน ผลการสำรวจค่าครองชีพและต้นทุน ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคอยู่ในระดับสูง จากต้นทุนการผลิตหลายชนิดที่เพิ่มขึ้น โดยราคาค่าจ้างแรงงานขยายตัวในภาคเกษตรและภาคอุตสาหกรรม เนื่องจากความต้องการเก็บเกี่ยวผลผลิตเกษตร และความต้องการสินค้าอุตสาหกรรมที่เพิ่มขึ้น สำหรับราคาค่าวัตถุดิบและต้นทุนอื่นๆ อยู่ในระดับสูง เนื่องจากเศรษฐกิจไม่ดี ราคาพลังงานและค่าขนส่งเพิ่มขึ้น รวมถึงสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศ ผลการสำรวจแนวโน้มการจ้างงานและการลงทุนภาพรวม แนวโน้มการจ้างงานระยะ 6 เดือนข้างหน้ามีสัญญาณขยายตัว เนื่องจากมีการจดทะเบียนโรงงานอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้น สำหรับแนวโน้มการลงทุนระยะ 6 เดือนข้างหน้ามีสัญญาณชะลอตัว เนื่องจากความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา และมาตรการทางภาษีของสหรัฐอเมริกา